สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Kids Craft นะครับ คลิปนี้มาวาดปูกันดีกว่านะครับ เป็นปูแบบง่ายๆเลย วาดยังไง อันดับแรกให้เราวาดเป็น วงกลม วงรีอะไรก็แล้วแต่นะครับ สักวงหนึ่ง เสร็จแล้วก็ขีดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตาของปูนะครับ จริงๆวงตรงเนี้ยวงของตาปูอ่ะมันจะเป็นวงเล็กหรือวงใหญ่ก็ได้ ต่อไปก็ขีดตรงนี้ แหวบ แหวบ ตรงนี้ก็เป็นก้ามปูนะครับ ก้ามปูมีก้ามเล็ก แล้วก็มีก้ามใหญ่ เสร็จแล้วก็ขาปูนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยขีดเฉยๆ ปูมีทั้งหมดแปดขานะครับ ข้างละสี่ อ่า แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้เป็น ปูนะครับ ปูเดิน อ่า แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้สอนวาดรูปอะไรง่ายๆ ก็ติดตามกันนะครับ กับช่อง Kids Craft นะครับ หรือคอมเมนต์มาบอกกันได้ สวัสดีครับ